สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อเขาฝากมาบอกคุณว่า โอเคก่อนอ่านไพ่นะคะ คือเดี๋ยวจะมีคนถามว่าเขาคือใคร บ่อยมาก เขาก็คือคนที่คุณนึกถึงนะคะ ใครก็ได้ก็แล้วแต่คุณเลยนะคะ คุณนึกถึงใครก็คนนั้นแหละ แล้วก็ไม่ต้องมาถามนะคะว่าราศีอะไร คือบางคลิปเนี่ยผู้อ่านอาจจะไม่ได้ ไม่ได้บอกราศีลัคนาราศีอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าบางคลิปเนี่ยหัวข้อมันก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าเขา เขาคนที่คุณนึกถึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือเจาะจงไปเลย คุณก็แค่ฟังถ้าเนื้อเรื่องมันตรงกับคุณก็โอเคมันอาจจะเป็นเรื่องของคุณ แต่ถ้าฟังแล้วเอ๊ะมันไม่ใช่นี่มันไม่ ไม่ไม่เป็นชีวิตของคุณเลย มันเรื่องของใครก็ไม่รู้ก็อาจจะไม่ใช่เรื่องของคุณแค่นั้นนะคะ เพราะว่ามันเป็นแรนดอมแล้วก็เป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ ก็คือมันจะไปตรงกับดวงของใครก็ ก็ไม่รู้ล่ะนะคะ มันก็คงตรงกับทุกคนไม่ได้นะ โอเค เข้าใจตรงกันนะ แล้วก็ต้องขออภัยด้วยนะ ถ้าบางครั้งเนี่ยผู้อ่านอาจจะแบบอ่านสับสนหรือว่าเอ่ออ่านช้าตะกุกตะกักบ้างหรือว่า พูดวกไปวนมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือจริงๆผู้อ่านก็อ่านไพ่ตามตามหน้าไพ่นั่นแหละ แต่ว่าบางทีอะอย่างที่บอกนะว่าไพ่อะมันมันสามารถที่จะ แปลความหมายได้หลายอย่าง อืม แล้วก็แบบ เปิดแบบสดๆอะเราก็ไม่รู้มาก่อนว่าไพ่ใบต่อไปมันจะเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็อาจจะแบบ มีวกวนมีสับสนบ้างแล้วอีกอย่างหนึ่งมันก็ด้วยพลังงานของหลายๆคนที่เข้ามาดูอะมันไม่ใช่พลังงานของคนคนเดียวเนาะมันก็เลยแบบว่าเหมือนมันมีหลายเรื่องเข้ามาเข้ามาอยู่รวมกันอะไรแบบเนี้ยนะคะ พลังงานมันก็อาจจะสับสนได้ โอเคนะ อ่ะทีนี้หัวข้อวันนี้นะคะเขาฝากมาบอกคุณว่า ว้าว คุณสองคนแบบ <laughs> คือดูไม่มีปัญหาเนาะ ดูแบบรักกันดีนะคะ ในช่วงนี้คุณก็รักเขา เขาก็รักคุณ ก็คือคุณก็คือที่สุดในใจของเขา แล้วเขาก็คือแบบเป็นความสุขของคุณ ดูไม่มีปัญหาอะไรเลยอะ ไหน โอเค ถ้า energy พลังงานมันดีขนาดนี้ ขอดูหน่อยว่า แล้วเขาฝากมาบอกอะไรคุณ อ้าว Two of Swords ดู มองเห็น passion มองเห็นแบบความรักเต็มไปหมดนะคะ ดูแบบอุ๊ยอบอวลไปด้วยความรักแล้วก็ passion ต่อกัน อือหือ โอเค เขาฝากมาบอกคุณว่า เดี๋ยวนะผู้อ่านรู้สึกว่า บางคนเหมือนจะแบบ เหมือนจะแบบเป็นคนคุยที่ที่สถานะ ยังไม่ชัดเจนหรือเปล่าแล้วเหมือนเขากำลังจะขอความรักจากคุณอะหรือไม่เขาต้องการที่จะแบบ พัฒนาความสัมพันธ์ไปอีกขั้นหนึ่งอะค่ะ เขาดูแบบ มี passion กับคุณมากๆแล้วก็ดู ดูมุ่งมั่นคือโอเคอ่ะเป็นคำพูดเลยแล้วกันนะคะ ผู้อ่านจะแทนเป็น ฉันกับเธอแล้วกันนะ ฉันก็คือเป็นคำพูดของเขานะคะผู้อ่านจะแทนตัวเป็นเป็นเขาแล้วก็สื่อสารกับคุณนะ ตอนนี้นะ ฉันเนี่ย กำลังคิดหนัก คิดมาก มันมีเรื่องบางอย่างที่ ที่ฉันกำลังคิดอยู่ในหัวแล้วแบบ ยังตัดสินใจไม่ได้อะว่าจะทำยังไงดี ในเรื่องความสัมพันธ์ของเราสองคน คือฉันเนี่ย ฉันรักเธอมากนะฉันชอบเธอมากเลยอะ ฉันรู้สึกว่าฉันแบบ คงไม่น่าจะแบบเจอคนที่ใช่มากกว่านี้อีกแล้วอะ ฉันทั้งรักทั้งหลงเธอแล้วก็แบบ อยากจะได้เธอมาเป็นของฉันคนเดียวอะแบบ ไม่อยากจะปล่อยเธอไปฉันกลัวที่จะสูญเสียเธอไปอะฉันกลัวว่าถ้าเกิดฉันไม่รีบทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเธออะ จะเปลี่ยนใจไปจากฉันเธอจะไปมีคนอื่นเพราะเธอก็แบบ ก็สวยก็หล่อเธอดูดีเธอมีเสน่ห์มากเลยอะ คนอื่นต้องเข้ามาชอบเธอแน่เลย คงไม่ใช่ฉันคนเดียวหรอกที่ชอบเธออะเธอเป็นคนที่สวยเธอเป็นคนที่มีเสน่ห์เธอเป็นคนที่หล่อเธอเป็นคนที่เท่มากๆเลยอะเธอดูแบบ เธอดูแบบเลือกได้อะสวยหล่อเลือกได้อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉันน่ะ ฉันรู้สึกว่าฉันต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งละฉันกำลังคิดอยู่ว่าฉันจะทำยังไงดีฉันจะไม่ยอมให้ใครมาแย่งเธอไปจากฉันหรอกนะ ฉันบอกไว้เลย เพราะฉันเนี่ย ฉันตัดสินใจแล้วว่าฉัน จะต้องได้เธอมาเป็นคนรักเป็นแฟนเป็นสามีเป็นภรรยา คือฉันอยากจะคบหากับเธอแบบจริงจังอะ คือในกรณีที่ที่ใครยังไม่ได้มีสถานะชัดเจนนะคะเขาจะขอคุณเป็นแฟนแน่ๆเลยอะเขากำลังตัดสินใจจะขอคุณเป็นแฟนแต่ถ้าใครที่คบหากันแล้วนะคะเป็นแฟนกันอยู่เนี่ย เขาจะขอ ขอพัฒนาใน step ถัดไปบางคนอาจจะถูกขอแต่งงานนะคะหรือว่าเริ่มคุยเรื่องอนาคตการแต่งงงแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะเนี่ย เพราะเขากำลังคิดมากเรื่องนี้ค่ะเรื่องที่จะแบบพัฒนาความสัมพันธ์ในอีก step ถัดไปคือแบบ มีความ มีความคิดเยอะคิดมากคิดแบบเอาไงดีวะมันเหมือนกับว่าถ้ากรณีคนที่เป็นแฟนกันแล้วนะเป็นแฟนคบหากันอยู่แล้วอะแล้วเขาอะคือเขาอยากจะขอคุณแต่งงานอยากจะคุยเรื่องแต่งงานกับคุณอะคือเขาอยากให้คุณเป็นสามีเป็นภรรยาของเขาเลยแต่เขาอะก็ยังมีความรู้สึกว่าเฮ้ยหรือว่ามันยังไม่พร้อมตอนเนี้ยตัวเขาเองมันอาจจะยังไม่พร้อมแบบสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ก็อยากจะพูดอะแต่ก็อยากจะขอเขาเลยมีความลังเลมีความแบบคิดมากคิดเยอะเอาไงดีอะยังคิดหาทางออกไม่ได้เลยอะว่าจะจะพูดตอนนี้เลยดีไหมถ้าไม่พูดตอนนี้คนอื่นจะมาแย่งคุณไปก่อนไหมอะไรแบบเนี้ยนะคะหรืออีก อีกเอ่อสถานการณ์นึงก็คือสำหรับคนที่ความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจนยังไม่ได้เป็นเป็นแฟนกันเป็นคนคุยกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอ่อเขาก็คืออยากจะขอคุณเป็นแฟนเขารู้สึกว่าถ้าไม่รีบขอคุณตอนเนี้ย เขาอาจจะถูกคนอื่นแย่งไปก็ได้เพราะคุณดูมีเสน่ห์จังเลยคุณดูสวยดูหล่อคุณดูแบบ เอ้ยใครๆก็ต้องอยากเข้าหาคุณอ่ะเขากลัวถูกแย่งเขากลัวคุณจะแบบเปลี่ยนใจไปหาคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาแบบ เอ้ยจะจะดูใจกันอีกนานแค่ไหนอ่ะเขาเขาก็คิดว่า ตัวเขาอ่ะเขาก็รักคุณนะเขาก็ชอบคุณมากๆเลยอ่ะทีนี้เขาก็ยังแบบว่าบางคนมันเหมือนแบบว่ายังคุยกันได้ไม่นานหรือรู้จักกันได้ไม่นานเขาก็กลัวว่าแบบเฮ้ยมันจะเร็วไปหรือเปล่าคุณจะรู้สึกว่ามันเร็วเกินไปหรือเปล่าที่จะแบบพัฒนาความสัมพันธ์ไปอีก step หนึ่งไปอีกขั้นหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเขาเหมือนแบบคิดเยอะอะค่ะคิดมากเรื่องนี้มีความกลัวมีความกังวลอะนะคะแต่ว่าเป็นเป็นเรื่องดีๆเป็นเรื่องน่ารักนะ ก็คือนั่นแหละเขารักเขาหลงเขาหวงแหนคุณนะอืม แล้วเขาก็กลัวว่าแบบคนอื่นจะมาแย่งคุณไปอะไรอย่างนี้มากกว่า อ่ะมาดูไพ่ข้อความนะคะการ์ดข้อความหน่อยว่า มีอะไรที่เขาอยากจะบอกคุณ I smile whenever I got message from you. ฉันอะยิ้มทุกครั้งที่แบบได้รับข้อความจากเธอนะ You are my sunshine. เธอเป็นเหมือน ความสดใสเหมือนแสงอาทิตย์ ในใจของฉัน You can be replaced by anyone. ไม่มีใครแทนที่เธอได้ ว้าว ว้าว I'm waiting for you นั่นไง ฉันรอเธออยู่นะ อืม อย่างที่บอกเหมือนบางคนแบบ อาจจะแบบคุยกันได้ไม่นาน ดูใจกันได้ไม่นานอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาอะคือใจร้อนรุ่มร้อนมากๆเลย อยากพัฒนาแล้วนะคะ อยากอยากเป็น step ถัดไปกับคุณอะรอรอดูทีท่ารอดูว่าคุณจะว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ยเขาคิดเยอะคิดมากเหมือนกันนะ Time will tell how much I love you. <laughs> เวลาจะบอกเธอเองนะว่าฉันรักเธอมากแค่ไหน We are so far away but our hearts are together นะบางคนมีเรื่องของระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ แต่ว่าเขาบอกว่าถึงเราจะอยู่ห่างไกลกันเนี่ย แต่ว่าหัวใจของเราใกล้กันนะ <laughs> Please don't leave me เห็นไหมว่านบอกแล้วว่า บางคนอ่ะเขามีเขามีความกังวลมีความกลัวว่าคนอื่นจะมาแย่งคุณไปเขากลัวคุณเปลี่ยนใจไปจากเขาอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยนะ We meet at the wrong time and the wrong place. อ้าวทำไมล่ะใบสุดท้ายดูไม่เข้าพวกไงไม่รู้นะ เราเจอกันในเวลาที่ผิดที่ผิดเวลาอะไรแบบนี้นะคะ มันเหมือนกับว่าอ่าสถานการณ์รอบๆตัวนี่ก็อาจจะเป็นเรื่องหนึ่งที่เขาคิดมากอะไรอย่างเงี้ย บางคนมีเรื่องของความห่างไกล มีเรื่องของระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าบางคนก็คือเขาหรือคุณอาจจะยังไม่พร้อมในบางสิ่งบางอย่างอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้น คือถ้าถ้าสมมุติว่าต่างคนต่างพร้อมนะ ผู้อ่านว่าเขาก็คงขอคุณเป็นแฟนหรือว่าขอคุณแต่งงานขอ step ถัดไปที่แบบ อย่างใจเขาอะอย่างอย่างใจเขาคิดแล้วอะนะคะ แต่มันเหมือนกับว่ามันต้องมีอะไรแหละ มันต้องมีอะไรบางเรื่องบางบางสิ่งบางอย่างน่ะนะคะ ที่ยังเป็นปัญหาอยู่ไม่งั้นเขาไม่คิดมากอย่างนี้หรอก อืม มันก็เลยเนี่ยนะคะไพ่ใบนี้ก็เลยออกมาบอกว่า we meet at the wrong time and the wrong place บางทีแบบสถานที่หรือเวลาเนี่ยมันอาจจะไม่เอื้ออำนวยในความรักความสัมพันธ์ของคุณสองคนก็ได้นะ โอเค ก็จบการอ่านไพ่แล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ